สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ อ่ะก็ห่างหายไปจากการทำคลิปค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ในช่วงที่มันผ่านมา แล้วก็หลังจากนี้ไปด้วยเช่นกันนะครับ จากการที่ก็มีหน้าที่การงานที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงในส่วนของ เอ่อปัญหาสุขภาพของคนที่บ้านนะครับ ทำให้ผมเองอาจจะต้อง เข้าไปดูแลอะไรพวกนี้เนาะ ก็เลยทำให้ในช่วงที่มันผ่านมา แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ย อาจจะทำให้ช่วงเวลาในการทำคลิปของผมเนี่ยมันน้อยลงนั่นเอง ดังนั้นหลังจากนี้ไปอาจจะไม่ได้ทำคลิปตลอดแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีการออกมาอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นออกมาอัปเดตอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันสำคัญมากๆเนาะ ก็จะมาทำคลิปหรือว่ามาเขียนโพสต์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็ตามหัวคลิปเลยนะครับ ก็จะมาอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเดือนแห่งความรักนะ แต่ว่า ภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้แบบราบรื่นเท่าไหร่เลยเนาะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ จากภาพที่เราเห็นตั้งแต่วันที่หนึ่งมาจนถึงณปัจจุบันนะครับ ต่างชาติก็เป็นฝั่งที่ขายออกมาตลอดเลย ทำให้สรุปซื้อขายสุทธิในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ต่างชาติก็ขายสุทธิออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านบาท ในขณะที่ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อเข้ามานะครับ ก็นำโดยนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่ารายย่อย ก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท รองลงมาก็เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับ ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสองจุดหกแปด ล้านบาท แล้วก็โบรกเกอร์นะครับ ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสามจุดห้าสาม ล้านบาท ณ ตอนนี้เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มว่าจะอ่อนค่าลงนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้น ค่าเงินบาทก็แข็งค่าอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ซึ่งผมเองคิดว่ามีโอกาสที่ค่าเงินบาทน่าจะอ่อนค่าลงไปถึงประมาณสัก สามสิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ แต่ถามว่าจะอ่อนค่าลงไปอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ปัจจัยค่าเงินก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหลักหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นตัวบอกถึงฟันโฟจากต่างประเทศนะครับ ที่ไหลเข้าไหลออกตลาดหุ้นไทยนะ ปัจจุบันดัชนีเซ็ตก็ยังไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเลย เรียกได้ว่ายังไม่ขึ้นไป ไปทดสอบหรือไปแตะเลยด้วยซ้ำนะ ในรอบที่มันผ่านมา ซึ่งณตอนนี้นะครับดัชนีเซ็ตก็อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่จุดห้าเจ็ด จุดนะครับ โดยที่มีแนวต้านสำคัญตรงบริเวณประมาณสัก หนึ่งพ พันหกร้อยเก้าสิบห้า จุดนะนะ เราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีเซ็ตนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบของการสะสมนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ไปหา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า จุดนะครับแต่ว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนว่า ดัชนีเซ็ตก็เหมือนจะหลุดกรอบแนวรับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดลงมานะครับ ก็อาจจะทำให้มุมมองนะตอนนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปดูหลายๆโบรกเกอร์นะครับเขาก็มองกรอบแนวรับเอาไว้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุด ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงนะแต่ว่ามันก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับก็ใกล้จะเข้าไปถึงแนวรับสำคัญตรงบริเวณนั้นแล้ว แล้วช่วงนี้ผลประกอบการของแต่ละบริษัทก็เริ่มมีการทยอยประกาศออกมาแล้วด้วยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของผลประกอบการด้วยหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ดูนะ คือหลังจากนี้ไปเนี่ยมันน่าจะมีสตอรี่ให้เราได้เก็งกำไรกันก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกตั้งในประเทศไทยนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตัวผลักดันดัชนีเซ็ตหลังจากนี้ไปนะ ซึ่งเท่าที่ผมไปฟังบทวิเคราะห์ของแต่ละ Blogger มานะครับก็เหมือนกับว่าเขาจะมีการวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือตลาดหุ้นน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็เชื่อกันว่านะครับในช่วงกลางๆปีนี้ประมาณเดือนพฤษภาคมหรือช่วงไตรมาสสองเนี่ยที่เขาจะมีการเลือกตั้งกันอะไรแบบนี้นะครับตลาดหุ้นน่าจะมีการพักฐานครั้งใหญ่ในช่วงนั้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับก็หมายความว่าในช่วงระหว่างนี้ไปจนถึงประมาณสักเดือนมีนาคมช่วงกลางเดือนนะก็อาจจะเป็นช่วงการสะสมนะครับแล้วก็ช่วงกลางเดือนมีนาคมไปถึงประมาณปลายเดือนเมษายนก็อาจจะเป็นช่วงของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นก็ได้นะครับในประเทศไทยของเรานะแล้วก็พอถึงช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นช่วงของการเทขายทำกำไรแล้วก็อาจจะเป็นช่วงของการพักฐานครั้งใหญ่ ในรอบนี้ของตลาดหุ้นไทยหรือเปล่านะ แต่หลักเลยนะตอนนี้นะครับก็ภาวนาให้นักทุนต่างชาตินะครับกลับมาเป็นซื้อให้ได้ไวๆดีกว่านะครับเพราะว่าผมเชื่อใจว่าการที่ตลาดหุ้นจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันควรจะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นจากฟันโฟของต่างประเทศนะครับมันถึงจะดูมีพลังดูมีความแข็งแกร่งในการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ โอเคสำหรับในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงต้นๆเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน และก็เพื่อนท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ